รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รสชาติเปรี้ยวจี๊ดนี่แหละถูกใจใครหลายๆคน CIY เทปนี้เลยขอชวนเพื่อนๆมาเปรี้ยวปากกันกับสามเมนูที่แค่ได้ยินชื่อท้องก็ร้องแล้วเพราะมันจี๊ดมากพร้อมแล้วไปลุยกันเลยกับเมนูแรกหมูมะนาว ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับว่ารสชาติที่ถูกปากคนไทยก็คือรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวจี๊ดนั่นเองวันนี้นะครับเราจะมาเสนอเมนูแรกกับเมนูหมูมะนาวนะครับเราจะมาจัดเต็มรสเปรี้ยวจี๊ดที่บ้านกันไปทำกันเลย เมนูหมูมะนาวนะครับก็เป็นเมนูสไตล์แบบเมนูยำประเภทหนึ่งนะครับเมนูยำก็หนีไม่พ้นเลยที่ต้องปรุงรสเปรี้ยวด้วยมะนาวนั่นเองนะครับหน้าแบบนี้นะหน้าฝนมะนาวเราเนี่ย จะเป็นแบบเขาเรียกว่าดกแล้วก็ผิวบางน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆที่จะเอามาปรุงอาหารนั่นเองเวลาจับเนาะเราสังเกตได้ว่าจับไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่า มันไม่แข็งอ่ะเหมือนเนื้อข้างในเขานุ่มนวดนวดนวดอย่างเงี้ยผิวเนี่ยดูสังเกตออกเลยว่าผิวมันจะออกบางๆนะครับหมูเนี่ยเราจะใช้หมูส่วนสันในและประกอบด้วยผักที่มีความกรอบเพื่อนๆจะใช้คะน้าแบบโคนคะน้ากรอบแบบผมก็ได้ผสมน้ำยำกันง่ายๆนะครับน้ำยำนะอันนี้เราจะเน้นเปรี้ยวของมะนาวหน่อยเพราะฉะนั้นมะนาวจะเด่นเค็มจะตามแล้วสุดท้ายหวานติดๆนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับน้ำปลานะครับสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยนะมะนาวเนี่ยเราจะใช้สามช้อนโต๊ะเข้าใจว่าน่าจะประมาณสองลูกนะถ้าแบบเต่งๆแบบนี้นะฮะ มะนาวนะครับบอกเพื่อนๆก่อนว่าถ้าเราบีบเราไม่ควรจะบีบค้างไว้แล้วไม่ใช้อย่างเงี้ยมะนาวจะหนึ่งเปลี่ยนสีสองมันจะขมแล้วที่สำคัญคือเราจะไม่ต้มมะนาวพอต้มไปเรื่อยๆเนี่ยมะนาวมันจะขมโดนความร้อนปุ๊บเขาจะขมเลย คนคนคนชิมเลย อ่าฮะ นี่แหละ รสที่ใช่หลังจากนั้นนะครับตอนนี้เราได้รสชาติของน้ำยำที่แบบเป๊ะละเริ่มต้นจากนี่เลยกระเทียมนะครับ ใช้กระเทียมสองช้อนโต๊ะเพื่อนๆสับละเอียด บุ๊บ หลังจากนั้นนะครับเพิ่มความหอมโดยใช้รากผักชีสักหนึ่งช้อนชาแล้วก็เราจะใช้ส่วนที่เป็นใบก้านผักชีด้วยเพื่อให้เขาหอมมากๆนะครับประมาณสัก หนึ่งสองช้อนโต๊ะได้ ถัดไปนะครับนี่เลย จัด พริกขี้หนูสวนนี่อันนี้ก็ แล้วแต่สะดวกแต่บอกให้ว่าถ้าใส่สักสองช้อนโต๊ะนี่มันจะแบบมันจะ จี๊ดอ่ะมันจะควรคู่กับความเปรี้ยว แค่น้ำยำของเรานะครับ ก็น้ำลายสอซะแล้ว เผ็ด อ <laughs> ร่อยมาก เปรี้ยวนำอย่างที่บอกเค็มหวานนิดๆพอมันโดนกระเทียมโดนพริกโดน รากผักชีใบผักชีเนี่ยครับมันมันมีความกลมกล่อมอยู่ข้างใน ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ผมจะใช้คะน้ามาลองแบบหมูต้มของเราหมูลวกนี่ก้านคะน้านะครับเลือกที่แบบเอาเป็นก้านแบบนี้เวลาเอาไปทำเนี่ยลวกแป๊บเดียวหนึ่งนาทีช็อกด้วยน้ำแข็งรับรองว่ามันจะกรอบแล้วอร่อยมากความเขียวเนี่ยหายหมด นี่ใช้หมูส่วนสันในนุ่มมากเวลากินกับน้ำยำนะ ประมาณสองร้อยกรัม เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับหั่นหมูเป็นชิ้นหั่นคะน้าเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเราตั้งน้ำให้ร้อนไว้เลยนะครับเราต้องเตรียมอ่างน้ำเย็นไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาลวกอันแรกกันก่อนเลยนะครับกับนี่เลยก้านคะน้า ก้านคะน้านะเราจะลวกแค่หนึ่งนาทีพอ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับขึ้นเลยดูดิยังกรอบอยู่เลยสีสวยด้วย แช่ในน้ำแข็งแบบนี้อีกหนึ่งนาทีให้เขาแบบเย็นตัวนะแล้วเอาขึ้น ขึ้นมาแล้วสะบัดน้ำหน่อยนะครับเก็บไว้ โอ้โหนี่มันแครอทหรือเปล่าเนี่ย อืมอร่อยมากอ่ะถัดไปหมูเรา ข้อดีของการทำแบบพวกอาหารสไตล์ยำกินเองนะครับก็คือว่าเรารู้ใจตัวเองไงเราจะทำน้ำยำแบบเอ้ยเราชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวนำทำจะชอบหวานก็หวานนำตามใจชอบได้เลยอ่ะตอนนี้หมูเราน่าจะโอเคละเราช็อกในอ่างน้ำแข็งเหมือนเดิม เมื่อควันสงบและหมูเราเย็นตัวดีแล้วนะครับก็เอาขึ้น อืม มาทุกอย่างครบหมดแล้วเดี๋ยวเราจะจัดจานแล้วมาชิมให้ดูกันเลย นี่ สวยแล้วก็ชิม กรอบ นุ่ม จี๊ดคะน้านะครับอร่อยมากถ้าเพื่อนๆไม่ใช้คะน้ากรุณาใช้ผักที่มันกรอบๆรับรองว่าเด็ดหมูเนี่ยสันในเย็นแต่นุ่มมากเพราะว่าเรา เราลวกเขากำลังแบบสุกพอดีและน้ำยำของเราเด็ดด้วยน้ำมะนาวนะครับจี๊ดถึงใจมาก ทำเสร็จแล้วอย่ารอช้าไปเสิร์ฟกันเลยรับรองจี๊ดทั้งบ้าน หมูมะนาวก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว CIY เปรี้ยวจี๊ดช่วงหน้ายังมีเมนูเปรี้ยวกลมกล่อมอย่างกุ้งทอดซอสมะขามรออยู่จะอร่อยยั่วน้ำลายขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ